คนนี่เราก็มาเจอ ต้องต้องเรียกอะไรเรียกพี่ป่ะ พี่เขาเก่งมาก
เรียกน้องก็ได้ค่ะ
เรียกน้องใช่ไหมโหนี่สาวสตรองมากทุกคนดูนี่ เห็นไหมคะพี่เขามาจากจังหวัดอะไรนะ
มาจากขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นโอ้โหสุดยอดเลยค่ะเก่งมากแล้วว่าเมื่อคืนพักที่ไหนมาคะ
อ่าที่ซีวิวค่ะ
ซีวิว
ซีวิวสปันข้างบน วิวสวยมาก
อ๋อ ใช่สวยมากเลยค่ะ
สวยมาก
อุ้ย ชอบชอบแนวเดียวกันเลยสุดยอดเลยค่ะกดไลค์ให้เลย
ขับรถมาจอดไปถ่ายรูปไปโอ้สนุกมากค่ะ
นะพี่เนาะเนี่ยรสชาติของการขี่มอเตอร์ไซค์มันดีอย่างนี้นะพี่เนาะ
สนุกมาก ใช่ ใช่ค่ะฟินมาก
โอเค นะคะทุกคนสนับสนุนให้ทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวด้วยกันเยอะๆนะดูสิขนาดพี่เขายังมาคนเดียวได้เลยขอนแก่นนะคะทุกคนขอนแก่น โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มนก็จะมารีวิวเส้นทางที่จะเข้าหมู่บ้านสปันนะคะ ระหว่างทางเราก็เจอทั้งแดดทั้งฝนทั้งลมโอ้โหครบเลยนะคะ นี่ก็เป็น เส้นทางที่กำลังซ่อมแซมนะคะ ที่ได้ทราบข่าวมาก็มีพี่ๆชาวบ้านเขาพูดกันว่าก่อนที่มนจะขึ้นมามีน้ำท่วม แต่ว่าเขาได้เคลียร์เส้นทางเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วในระหว่างทางเราก็เจอดินโคลนถล่มนะคะไอที่กำลังจะเดินทางมาจังหวัดน่าน แล้วก็มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านสปันก็ใช้ถนน ขับขี่อย่างระมัดระวังนะคะ ทุกคนตรงนี้ก็จะแอบลื่นๆเก่งๆนิดนึงนะคะ และตอนนี้เราก็มาถึงปากทางหมู่บ้านสปันแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะเราจะไปพักที่บ้านห้วยโทนนะคะ ใครที่จะขึ้นไปพักข้างบนมนแนะนำให้ซื้อของแถวนี้ขึ้นไปเลยนะคะ และที่พักของบ้านห้วยหมีห้วยโทนนะคะ เราจะต้องผ่านสะพานจุดเช็คอินตรงนี้ของใครหลายๆคนนะคะ ในวันที่มนมาถึงนะคะ จะเป็นช่วงเย็นแล้วฝนกำลังตกนะคะ เส้นทางก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นคอนกรีตสลับกับดินนะคะ มีหินลอยนะคะ และในระหว่างทางที่เราขับรถขึ้นไปนั้น น้องก็ทำกระเป๋าหล่นนะคะ แต่มนไม่สามารถจอดช่วยน้องเก็บกระเป๋าได้นะคะ เพราะว่าเป็นทางลาดชันพอดีค่ะ ที่ต้องขึ้นเขา
มาด้วยกันปะคะเพื่อนกระเป๋าหล่น เพื่อนกระเป๋าหล่นข้างล่างค่ะ
และเราก็มาถึงทางแยกระหว่างบ้านห้วยหมีและบ้านห้วยโทนนะคะ ทุกคน
อยากจะบอกว่า เหม็นคลัตช์ไหม้หรือเปล่าอ่ะทั้งคลัตช์ทั้งเบรกเลยอ่ะคือ มันก็แอบชันอยู่นะ
และนี่ก็เป็นระหว่างทางที่เราจะเดินทางไปบ้านห้วยหมีห้วยโทนนะคะ แต่มนได้จองที่พักกับบ้านห้วยโทนไว้นะคะ จริงๆตอนแรกมนตั้งใจจะขึ้นไปบ้านห้วยหมีนะคะ แต่ว่าที่พักเต็มแทบทุกที่เลยค่ะ มนขออนุญาตเร่งวิดีโอหน่อยนะคะ เพราะเส้นทางค่อนข้าง นานนิดนึงนะคะ ตรงนี้ ถ้าเป็นทางแห้งๆมนคิดว่าก็น่าจะขับง่ายนะคะ แต่ที่มนมาฝนดันตกพอดี แต่นี่ดีนะคะ ที่ฝนดันหยุดแล้ว ตรงนี้ก็จะชันนิดนึงนะคะ ทุกคน เราก็ส่งจากข้างล่างมาเลย มีโค้งหักศอกบ้างนะคะ ขับมาเรื่อยๆเราก็จะเจอน้องสามคันแรกที่เราเจอมาต้นทางนะคะ ก็ให้กำลังใจน้องหน่อยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราชมเส้นทางไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ในภาพวิดีโอดูไม่ชันนะคะ จริงๆแล้วชันมากเลยนะคะ ทุกคน บอกตรงๆก็แอบขาสั่นอยู่นะคะ มนจะเก่งมากช่วงระหว่างปูนประหยัดนะคะ หรือว่าถนนอกแตกนะคะ เพราะเวลาที่ฝนตกดินมันจะมาอยู่บนถนนนะคะ มันจะทำให้เราลื่นตกลงไปในร่องตรงกลางอะค่ะ แล้วรถก็ขึ้นยากนะคะ บอกตรงๆเลยถ้าเป็นไปได้ก็พยายามคุมรถไม่ให้มันหล่นลงไปตรงกลางหรือว่าข้างๆนะคะ และแล้วเราก็เข้าสู่บ้านห้วยโทนนะคะ เราก็จะเจอป้ายยินดีต้อนรับสู่บ้านห้วยโทนนะคะ ตรงนี้มนตกร่องนิดหน่อยนะคะ มีแอบสลับเลนดีนะคะ ร่องไม่ลึกเกือบล้มเหมือนกันนะคะ ทุกคน บอกตรงๆเลยนะคะ ขึ้นมาครั้งแรกก็แอบกลัวๆเหมือนกันนะคะ ดูสิคะทางที่เราขึ้นมา เราขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ทุกคน และรถก็คันใหญ่กว่าตัวเราด้วยนะคะ บอกตรงๆก็กลัวล้มเหมือนกันนะคะ แต่ก็โชคดีผ่านมาได้ แล้วเราก็ถึงที่พักแล้วนะคะทุกคน เวฟคันเมื่อกี้ที่วิ่งผ่านไปเป็นชาวบ้านนะคะ วิ่งชิลมากค่ะทุกคน ดูสิ
สุดยอดเก่งมากพี่พักตรงไหนกันข้างหน้า
ห้วยโทนนะห้วยโทน
ไปอีก
สันใช่พี่
โอ้ยสู้
เก้านาที
สุดยอดเลยโคตรชันเลยพี่
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวมนจะพาไปชมบ้านที่เรามาพักนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะพักได้ทั้งหมดสี่ห้องนะคะ แต่ว่าของมนนะคะ คือหาที่พักไม่ได้จริงๆ แล้วก็มีบ้านพี่เขาที่ว่างนะคะ คือบ้านหลังใหญ่มากค่ะทุกคนเป็นฟีลแบบมาเป็นครอบครัวใหญ่ๆได้เลยนะคะ ค่าที่พักเขาจะคิดเป็นหัวนะคะ ของมนวันนี้ก็คือคนละเก้าร้อยบาทรวมทั้งอาหารเช้าและอาหารเย็นนะคะ ทุกคนดูสิเหมือนบ้านตัวเองมากเลย ใหญ่มากทุกคนนะคะ อารมณ์แบบปิดบ้านเหมาทั้งหลังเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศข้างหน้าบ้านนะคะ ทุกคน วิวปังมากเธอ แล้วที่พักวิวหลักล้านมากแก แต่ที่พักราคาเพียงหลักร้อยเองนะคะ คุ้มมากค่ะทุกคน ใครที่กำลังหาบ้านพักนะคะ มาแบบครอบครัวใหญ่หมดแนะนำที่บ้านนี้เลยนะคะ ชื่อที่พักว่าบ้านศิลป์ริมทางนะคะ ทุกคนสามารถทักไปที่เพจทาง Facebook ได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ หมอกก็มาแตะถึงหน้าบ้านเราเลยนะคะ ทุกคน อากาศยามค่ำคืนเย็นสบายมาก นอนหลับเต็มตื่นมากค่ะทุกคน บอกตรงๆว่าคือดีมากค่ะ เราต้องใช้คำว่ามากับดวงจริงๆนะคะ จริงๆแล้วบ้านพี่เขาเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ ก็จะยังไม่มีรีวิวอะไรมากมายนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีได้มาพักบ้านศิลป์ริมทางที่นี่นะคะ เดี๋ยวมนแปะลิงก์เพจเขาไว้ที่ด้านล่างนะคะทุกคน เพื่อใครอยากจะมาพักก็ตามมาพักที่เดียวกับมนได้นะคะ ที่พักเขาก็จะสไตล์บ้านๆนะคะ กับข้าวบ้านๆแต่ว่าอร่อยมากนะคะทุกคน รสชาติดีค่ะ ตอนเช้าก็จะมีข้าวต้มมีกาแฟให้เราด้วยนะคะ ช่วงเวลาที่สุดแสนพิเศษก็ช่างผ่านไปไวซะเหลือเกิน ไปค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องขับรถทยอยลงแล้วนะคะทุกคน ดูตอนขึ้นแล้วมาดูตอนลงกันบ้างนะคะ ทุกคนว่าหวาดเสียวขนาดไหน ขออนุญาตเร่งความเร็วอีกครั้งนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆสวยมาก แต่ว่าเผลอมองข้างทางไม่ได้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะได้แวะกินหญ้าข้างทางกันนะคะ เสียงเบรกนี่คือแบบโอ้โหลาเลยอะค่ะทุกคน ไม่ลาไม่ไหวจริงๆค่ะทุกคน
ใจของอยู่ข้างหลังด้วยท้ายสะบัดที่ผายเลย เออ อยู่บ้านดีๆก็ดีอยู่แล้ว คนแล้วมันคือโช้คเดิมอะ ที่ที่มนเบิ้ลไม่ใช่กวนตีนหรืออะไรนะ ใช้ engine brake ของรถอะ โอ้โหดูโอ้ย บอกตรงโอ้โห เออ โคตรชันเลยนะคะ แต่เพื่อเพื่อวิวที่สวยและคุ้มค่าเราก็ต้องยอมแลก ใช่ไหมคะ <laughs> โอ้ย เฮ้ยเราเลี้ยวขวาไปไหน ใช่เหรอ น้ำหก อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกไป ห้วยหมีนะคะทุกคน อันนี้ไปห้วยโทน มาทีนี้เราจะลงมาข้างล่างนะทำใจละ <laughs> มันไม่ค่อยทำงานว่ะ engine brake แต่จริงๆก็ต้องใช้เบรกจริงๆอะ อ้ายรถสวน เราให้เขามา ต้องเขาขึ้น เขาถอนต่อ โอเคค่ะ ไปกันนะคะ โหดีนี่ขนาดแอนเจนนะแบบโอ้ ไม่ได้ว่ะ ต้องเบรกด้วยอ่ะทุกคน โอ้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  มันยากตรงที่ว่า มันมีดินด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ อยากจะบอกว่า ท้ายสะบัดมากทุกคนเพราะว่า ของมันไม่อยู่ข้างหลังหมดแล้วอะตอนนี้คือมันจะลดสัมภาระไงตอนแรกมันมีกระเป๋าด้วยใช่ไหมคะใบหนึ่ง โอ้ กลับไป Profender ต้องเข้าแล้วนะเนี่ย ไม่ไหวว่ะโช้คเดิมอุ้ย มัวแต่โมมาก พ่อแม่เลี้ยงตอนเด็กๆมาโอ้โหไม่ให้ยุงไม่ไต่อะไรไม่ตอบ แต่โตมาลูกหาความลำบาก <laughs> ขำตัวเองว่ะ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าคุ้มจริงๆนะคะ ไปไปกันต่อ รถนักท่องเที่ยวก็ทยอยขึ้น เก่งจังเลยค่ะขอบคุณค่ะ ไป มันก็จะเป็นทางแบบ หินสลับอย่างเงี้ยนะคะทุกคนโอ้น้ำกระชอก เยี่ยมอ่ะ เขาเขาเรียกอะไรนะปูนประหยัดอะค่ะทางแบบปูนประหยัดทุกคนพักดูจุดที่น่าสนสนใจสักครู่น่ารักมากเลยดูดิ พาลูกออกมาทำมาหากิน หนูระวังรถลูก <laughs> การขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวมันก็ดีแบบนี้ค่ะทุกคนมันแบบ เราอยากจะจอดตรงไหนเราก็จอดได้เลยอะค่ะแล้วเราก็ได้ feel แบบ บรรยากาศแบบ คือเหมือนเราแบบไง ได้รับ ร้อนหนาวฝนแบบโหแบบ มันดีอะ คือเหมือนเราเกิดมาเพื่อสตรองฮะอะไรประมาณนี้ <laughs> อวยตัวเอง แล้วหนึ่ง โอ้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  ทางก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนใครที่จะมาตามรอยมนนะคะบ้านห้วยโทนนะคะ ก็จะเป็น ทางที่มีแบบหินขรุขระขรุขระแบบนี้นะทุกคน อ้ ประมาณนี้แล้วก็เวลาขับรถอะไรเงี้ยเราก็ใช้ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เขาหลบให้ใช้ความระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ จริงๆก็ต้องใช้ไป อันนี้เราก็ถ่ายตั้งแต่ แต่จริงๆถ่ายแต่ที่พักนะคะแต่บางส่วนมันก็ตัดออกไปหน่อยเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ แต่ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มก็เดี๋ยว ว่างวันไหนเดี๋ยวจัดให้ก็ได้ค่ะ ปึ๊บ จริงๆมันซื้อรถผิดนะมันน่าจะซื้อรถที่มันเป็นแบบตึกวิบากเลย ฮึบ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  นะคะ ของตรงนี้สงสารรถมากๆ อยากล้างมากถูแบบเปรอะสุดๆใช่ เย้เราเจอคอนกรีตแล้วนะคะ เอาจริงมนชักว่าเริ่มหลงรักกับชีวิต แบบนี้แล้วอ่ะ ถึงมันจะเหนื่อยมันจะลำบากแต่ว่า คือมันมีความสุขอีกแบบนะคะทุกคน เราได้ใช้ชีวิตแบบ แปลกๆแหวก ไม่เหมือนใครดิ อาจจะมีหลายๆคนที่ทำแบบมนนี่แหละแต่เขาอาจจะแบบเออไม่ไม่ได้แบบ ถ่ายแบบมนอะไรเงี้ยยังมีผู้หญิงเก่งๆอีกเยอะเลยนะคะ ค่ะ คนที่นี่น่ารักมากอยากจะบอกว่าอัธยาศัยดีกันทุกคนเลย นะคะ นี่ตอนนี้เราก็มุ่งหน้ากำลังจะเข้าสู่หมู่บ้านสปันนะคะ อึ๊บ เมื่อวานจะเหนื่อยกว่านี้หน่อยเพราะว่าเมื่อวานตอนที่เราขึ้นมาฝนกำลังตกเลยอันนี้คือตอนเรา ลงมาจากบ้านห้วยโทนแล้วนะคะคือถนนมันแห้งแล้วเราก็จะ control รถง่ายกว่าที่ถนนเปียกนะทุกคน อันนี้มนไม่ได้มาแบบโชว์ การขับรถหรืออะไรคืออยากจะแบบ เออเป็น อยากจะ ทำให้เพื่อนๆดูว่าเออทางเส้นทางที่มนมามันเป็นแบบนี้นะถ้าใครใครจะมาเที่ยวนะคะที่นี่ก็ศึกษาเส้นทางหน่อยนะคะ รถเก๋งไม่แนะนำเลยนะคะทุกคนไม่แนะนำเลย ช่วงล่างคุณอาจจะพังได้ <laughs> คุณอาจจะได้ช่วงล่างใหม่กลับไปยกชุดนะคะ อ่า แต่ว่าพอขึ้นไปแล้วนะทุกคนมันมันมันสวยจริงๆนะแล้วสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะคะ ที่เนี่ยเขามีบริการนะเขาคือเอารถจอดที่หมู่บ้านนะคะ แล้วเราก็ขึ้นรถกับทางทางหมู่บ้านนะคะ เขาจะเหมาเป็นคันนะถ้าถ้าจำไม่ผิดที่คุยกับเขานะ เออก็สามารถแบบเหมารถขึ้นมาได้อะ เราไม่ต้องเอารถเรามาแบบสะบุกสะบันอะไรประมาณนี้ แต่แบบแต่สำหรับมนมนชอบ feel ชอบ feel แบบ แบบนี้เลยชอบลุยลุยมันรู้สึกสนุกอะมันรู้สึก มีความสุข <laughs> กับการทรมานตัวเอง นี่เราเจอเต้าถิ่น โอเค นี่เราก็เราก็มาถึงสะพาน นี่ โอเค เดี๋ยวเราแวะเซลฟี่กันสปันนะคะ เราก็อย่าลืมมาเช็คอินที่นี่นะ นี่แหล่งโอโซนชั้นดีเลยต้องที่นี่ค่ะ หมู่บ้านสปันนะคะ แฮ่วันนี้เราก็มากับพี่เตสนะคะ มนจะติดคำว่าเตสมากเลย จริงๆมันเป็นซอนเทสนะคะ นะคะสามหกแปด เค สามารถลุยได้ทุกที่ นะคะ ลุยได้กับทุกสถานการณ์ ฝนตกร้อนเปียก ทางแบบเมื่อกี้ก็มาได้นะคะ มนเป็นผู้หญิงขับรถมาได้ ทุกคนก็ขับมาได้นะคะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ โอ้นี่บรรยากาศข้างหลังเรา เป็นไงคะ สวยนะคะ แล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็น ที่พัก นะคะ แต่มนจะชอบ feel ทิวเขามากกว่า เนี่ยค่ะ สวยมาก คืออยากจะเก็บภาพความทรงจำอ่ะ เอาไว้แบบ เอาไว้หน้าบ้านตัวเองอย่างเงี้ย แต่มันทำไม่ได้ <laughs> เราก็ทำได้แค่บันทึกรูปภาพเฉยๆ อ่ะทุกคนลองดู โคตร happy เลยอ่ะ นะคะ ลองออกมาใช้ชีวิตดู อยากจะบอกว่าการที่มนขับมอไซค์มาเนี่ย คือหนึ่งเลยนะ มันประหยัดกว่ารถยนต์นะคะ สอง เรา มนไม่ชอบมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆแบบว่า ยี่สิบสามสิบคนอะไรเงี้ย มันมัน มัน control กันค่อนข้างยาก คือหลายคนมันก็จะหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย มนก็จะชอบมา คันเดียวสองคันอะไรประมาณเนี้ย ให้มีเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ พอ นะคะ ทุกคนดูดิ นะคะ แล้วก็ มนก็ชอบมาวันธรรมดานะคะ วันธรรมดาที่พักก็ราคาจะถูกกว่า นะคะ ถูกกว่าวันเสาร์อาทิตย์นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดู อ่า ด้านหลัง นี่นะคะ ด้านหลัง ก็จะมีร้านค้านะคะ อันนี้คือทางที่มนลงมา ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่เป็นหมู่บ้านตรงนู้นนะ นู่นเลยบนยอดเขาที่มีเมฆลอยมี หมอกลอยอยู่ พูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะ อืม นะคะ นี่ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะแพน แผนที่เที่ยววันนี้หน่อยว่าเราจะแวะไหนบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามมนด้วยนะคะ แล้วมนจะลงคลิปลงคลิปดีๆ คลิปท่องเที่ยวสำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวจริงๆอ่ะ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ